ถ้าเกิดมีการสร้างอ่างเก็บน้ำสร้างเขื่อนขึ้นมาเหมือนที่เห็นในข่าวนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนวิถีชาวบ้านวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ไปนะครับ ก็มีการคัดค้านกันอยู่นะครับ
ก็จะเป็น มีภูเขาด้วยนะคะ มีวัวด้วย
Idinsoi หก พาออกไป
สุดยอดมากครับ สดชื่นครับน้ำเย็นสบายมากครับ
ท่องป่าขึ้นเขา ชุมวัดไกลสุดตา
นี่ครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ
สายลมพัดกลิ่นธรรมชาติพาพาใจเราลอยไป กับวิวสวยๆว่า Idinsoi หกช่องเล็กแต่ใจใหญ่เก็บเรื่องราวดีๆจากทางไกลทุกคลิปมีรอยยิ้มมีความหมายพาเธอไป สมันเมืองไทยด้วยหัวใจ Idinsoi หก เที่ยวด้วยกันนะ
สวัสดีครับวันนี้ Idinsoi หกพาทุกคนมาสัมผัส ธรรมชาติกันกับหมู่บ้านสำหรับหมู่บ้านนี้ก็เป็นหมู่บ้านสุดท้ายของอำเภอสวนผึ้งนะครับหมู่บ้านนี้มีชื่อว่าหมู่บ้านอะไรครับน้องดิน
หมู่บ้านพุระกำค่ะ
พาทุกคนไปสัมผัสธรรมชาติความสวยงามของ หมู่บ้านพุระกำกันเลยนะครับเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของอำเภอสวนผึ้งจังหวัดอะไรครับ
ราชบุรี
ไปกันเลยครับ
วันนี้ เราจะพาทุกคน ออกเดินทางมาสัมผัส หนึ่งในหมู่บ้านที่เงียบสงบและห่างไกลที่สุดแห่งหนึ่งของจังหวัดราชบุรี
เราผ่านนี่ไงโรงเรียนรุจิพัฒน์ของพี่ไอ
หมู่บ้านพุระกำ
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวาเข้าสู่
หมู่บ้านสุดท้าย ของอำเภอสวนผึ้ง ที่ยังคงความเป็นธรรมชาติ วิถีชีวิตแบบดั้งเดิม แต่อาจจะสูญหายไปได้
ต่อไปอีกห้ากิโลเมตร
ถ้ามีสิ่งหนึ่ง ก่อสร้างขึ้นมา
รักษาความเป็นธรรมชาติ
ไอดินซอยหก
วิ่งตรงต่อไป
พาออกไป ท่องป่าขึ้นเขาชมวัดไกลสุดตา สายลมพัดกลิ่น ธรรมชาติพา พาใจเราลอยไป กับวิวสวยสวยไอ Idinsoi6 ช่องเล็กแต่ใจใหญ่ เก็บเรื่องราวดีดินจากทางไกล
เส้นทางยังคงความเป็นธรรมชาติอยู่มากครับ ดูสภาพเส้นทางไปยังหมู่บ้าน พุระกำนะครับ จาก หนองตาดั้งเข้าไปนะครับ นี่เป็นสภาพเส้นทางล่าสุดของ บ้านพุระกำนะครับ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ธรรมชาติยังคง สมบูรณ์เหมือนเดิมครับ วันนี้นักท่องเที่ยวก็มาท่องเที่ยวบ้านพุระกำกันพอสมควรนะครับ ดูจากรถที่เข้าไปท่องเที่ยวนะครับ ดูสภาพเส้นทางครับร่มรื่นค่อนข้างร่มรื่นนะครับ ส่วนมากจะมีเป็นป่าไผ่นะครับ นี่เป็นสะพานข้ามแม่น้ำภาชีตรง บริเวณ หน่วยจัดการข้าม ลำน้ำลำภาชีนะครับ ตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่ที่บริเวณสามแยกนะครับ เลี้ยวซ้ายทางนี้นะครับ เราจะขึ้นไปที่หมู่บ้านอีกเส้นทางหนึ่งครับ สำหรับทางเลียบต้นสนไปนี่นะครับ ทางขวานี้จะเป็นเส้นทางที่ไปยัง ฝ่ายน้ำล้นนะครับ เดี๋ยวเราพาทุกคนเข้าไปดูตรงหมู่บ้านก่อนนะครับ ไปกันเลยครับ นี่เป็นอีกเส้นทางอีกเส้นทางหนึ่งนะครับ เป็นคอนกรีตนะครับ ตรงบริเวณนี้ ข้างล่างจะเป็นทิว ป่าสนนะครับ
สวยอ่ะ สวยไหมคะ
จะเอากล้องมาถ่าย นี่นะคะก็จะเป็น ทางที่ไปหมู่บ้านใช่ไหมพ่อ
ใช่
ทางขึ้นไปหมู่บ้าน
สวยงามครับเส้นทางยังเป็นธรรมชาติอยู่ครับ
มีวัวด้วยตรงนั้น ใช่วัวไหม มีวิวภูเขาด้วยนะคะมีวัวด้วย วัวเต็มเลย
แบบว่าธรรมชาติมาก
เริ่มเข้าหมู่บ้านแล้วใช่ไหมพ่อ
น่าจะใช่พ่อเขาไม่เคยมา เป็นยังไงสภาพหมู่บ้านพุระกำ ยังเป็นธรรมชาติอยู่ไหม
ๆ ยังคงเป็นธรรมชาติเหมือนเดิม
ธรรมชาติมาก
แบบ
วิถีชาวบ้านเขา
วิถีชาวบ้านสุด
เดี๋ยวพาทุกคนชมบรรยากาศภายในหมู่บ้านพุระกำ คร่าวๆนะครับ
ๆ ถึงหมู่บ้านแล้ว
ถึงนี่เป็นหมู่บ้านแล้วครับหมู่บ้านพุระกำ นี่เป็นบริเวณ สนามเด็กเล่นหรืออะไรสักอย่างครับของโรงเรียน ของภายในหมู่บ้านนะครับ เด็กๆเยอะมากครับวันนี้เรา ไม่ได้เตรียมขนมให้น้องๆเลยครับวันนี้ เป็นการเร่งรีบมานะครับ ดูสภาพบรรยากาศของ หมู่บ้านนะครับ ยังคงความเป็นธรรมชาติแบบ ชีวิตวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่นะครับ ดูครับสภาพหมู่บ้าน ถ้าเกิดมีการสร้างอ่างเก็บน้ำสร้างเขื่อนขึ้นมาเหมือนที่เห็นในข่าวนะครับ ก็จะเป็นการเปลี่ยนวิถีชาวบ้านวิถีชีวิตของชาวบ้านที่นี่ไปนะครับ ก็มีการคัดค้านกันอยู่นะครับ ภายในหมู่บ้านก็มีลานค้าด้วยนะครับ เป็นหมู่บ้านที่อยู่ท้ายสุดของ สวนผึ้งนะครับการเดินทางก็ค่อนข้างจะ ยากลำบากนิดหนึ่งนะครับ และที่หมู่บ้านแห่งนี้จะไม่มีไฟฟ้าใช้นะครับ
อุ๊ยปลูกทุเรียนได้ด้วยในหมู่บ้าน
นี่ผีเสื้อเยอะมากครับ
นี่ผีเสื้อไม่ชอบ ชอบผีเสื้อมากเลย
เดี๋ยวพาทุกคนมาที่ท้ายหมู่บ้านนะครับจะมีลำธาร อีกสายหนึ่งนะครับตรงบริเวณนี้
ระวังโขดหินตรงนี้นะ
ตรงไหน พาทุกคนข้ามไปฝั่งโน้นนะครับ มีเด็กเล่นน้ำอยู่ที่ลำธารด้วยนะครับ
บ๊ายบายหนาวไหมครับ หนาวไหม
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่บริเวณของลำธารภายในหมู่บ้านพุทธกรรมนะครับ นี่น้องไอดินครับน้ำใสไหมลูก
ใสมาก
ธรรมชาติดีไหม ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งครับที่เป็นธรรมชาติยังคงสุดยอดและ สวยงามเสมอครับ ดูครับฝูงผีเสื้อยังคง มีมากมายนะครับ สำหรับธรรมชาติเป็นตัวชี้วัดของธรรมชาตินะครับว่า ธรรมชาติยังคงสมบูรณ์อยู่นะครับ ดูน้องๆเล่นน้ำกันนะครับ บรรยากาศสุดยอดมากครับ สดชื่นครับน้ำเย็นสบายมากครับ ดิน สนุกไหม
เมื่อกี้หนูน้องมาคุยกับหมูด้วยใช่ไหมน่ารักนะ
หลังจากพาทุกคนชมบรรยากาศจากห้วยท้ายหมู่บ้านแล้วนะครับ เดี๋ยวพาทุกคนไปต่อกันเลยครับ ย้อนกลับมาเส้นทางเดิม
ซื้อขนมเยป้าแล้วให้เด็กๆได้ดีกว่า
นี่ครับ จากการสอบถามประชาชนที่ในหมู่บ้านนะครับก็ เรื่องที่จะสร้างอ่างเก็บน้ำ ก็ยังไม่ได้ ล้มเลิกนะครับก็ยังอยู่ในขั้นตอนการพิจารณาอยู่นะครับ สำหรับการสร้างอ่างเก็บน้ำ ที่บริเวณพุระกำแห่งนี้นะครับ เราตรงมาเรื่อยๆก็จะมาเจอโรงเรียนนะครับ บริเวณแห่งนี้ เส้นที่เรามาก็คือเส้นโน้นนะครับเรามาจากเส้นบนเขา ตอนนี้เราจะเลี้ยวซ้ายมันครับจะไปทางห้วยอีกห้วยหนึ่งครับที่เราไม่ได้มา นี่เป็นบริเวณโรงเรียนของ หมู่บ้านพุระกำนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นทางออกไปข้างนอกที่ขึ้นเขานะครับที่เรามากัน เมื่อตอนขามานะครับ ฝั่งนี้เราก็จะ ไป ยัง ห้วยที่ในหมู่บ้านนะครับ เราจะไปฝ่ายน้ำล้นนะครับ ตอนนี้ผมก็ยืนอยู่ บริเวณของโรงเรียนหมู่บ้านพุระกำนะครับ ดูบรรยากาศภายในหมู่บ้านนะครับ อากาศดีมากครับ เป็นธรรมชาติ นี่เป็นเส้นทางที่เรามาเมื่อเช้านะครับที่เราวิ่งมาลงมาทางฝั่งนี้แล้วก็วิ่ง ไปฝั่งนู้นนะครับ ตอนนี้เราจะพาทุกคน กลับมาทางฝั่งนี้นะครับจะไปที่ห้วยอีกห้วยหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นี่เป็นเส้นทางอีกเส้นหนึ่งนะครับ ที่ชาวบ้านใช้สัญจรนะครับ ช่วงหน้าฝนชาวบ้านก็จะใช้เส้นทางที่บนเขานะครับเพราะว่าน้ำท่วมนะครับน้ำจาก ลำห้วยที่เราไปเล่นเมื่อกี้นะครับ ลำภาชีครับ หน้าฝนจะก็จะท่วมนะครับ ดูบรรยากาศภายในหมู่บ้านพุระกำไปเรื่อยๆนะครับ ดูสภาพ บ้านครับ ไม่มีไฟชาไฟฟ้าใช้นะครับ ใช้โซลาร์เซลล์กันครับแล้วก็สัญญาณโทรศัพท์ก็ไม่มีนะครับ สำหรับหมู่บ้านแห่งนี้ บรรยากาศน่าแคมปิ้งมากครับแต่ สำหรับหมู่บ้านแห่งนี้ห้าม เข้ามาพักค้างคืนนะครับ เรามาเที่ยวชั่วครั้งชั่วคราวแล้วก็กลับออกไปนะครับ นี่เป็นบริเวณลำห้วยอีกลำห้วยหนึ่งนะครับ ของหมู่บ้านพุระกำนะครับ ที่เป็นที่สนใจของนักท่องเที่ยวที่ต้องการมา เที่ยวชมธรรมชาตินะครับ ดูความใสของน้ำแล้วก็ เย็นมากครับ น้ำค่อนข้างเย็น นี่เป็นบริเวณที่มาจากหมู่บ้านพุระกำนะครับ ถ้าเราเข้ามาจากห้วยตาดั้งเราจะเข้ามาจากทางบริเวณนี้ก็ได้นะครับ มาอีกเส้นหนึ่งมาผ่าน ตรงฝายน้ำล้นเข้ามานะครับ วิ่งเข้ามาเรื่อยๆก็จะมาเจอตรงห้วย ห้วยนี้นะครับ ก่อนจะเข้าหมู่บ้านไป เดี๋ยวพาทุกคนเดินทางไปกันต่อยังบริเวณฝายน้ำล้นนะครับ นี่ครับ ตอนนี้เรามาถึงบริเวณฝายน้ำล้นกันแล้วนะครับ นักท่องเที่ยวเยอะมากครับ บริเวณนี้ นักท่องเที่ยวเยอะพอสมควรครับสำหรับบริเวณจุดของฝายน้ำล้นครับ เดี๋ยวพาทุกคนดูบรรยากาศของ ฝายน้ำล้นของบ้านพุระกำกันเลยนะครับ เป็นจุดยอดฮิตอีกจุดหนึ่งนะครับ
อยากมาเล่นน้ำตรงนี้
เดี๋ยวมาครับ
ตรงนี้ห้ามเล่นน้ำใช่ไหม มันอันตรายหรือเปล่าไม่รู้ลูก ลึกไหมอ่ะ
นี่ครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ บริเวณฝายน้ำล้น บรรยากาศค่อนข้างสวยนะครับ มีเป็ดครับ มีน้องเป็ดเล่นน้ำด้วยครับ
วันนี้กะว่าจะพาทุกคนมาดูถนนลอยน้ำแต่วันนี้ก็ต้องผิดหวังเหมือนเดิมเพราะว่าวันนี้ถนนก็ยังไม่ปรากฏขึ้นเลยเพราะว่าน้ำก็ยังไม่ลดเลยนะครับซึ่งก็เลยจะพาทุกคนไปแก้ตัวที่อ่างเก็บน้ำท่าเคยนะครับก็จะพาทุกคนไปดูบรรยากาศแสงยามเย็นนะครับทุกคน
Idinsoi6 พาออกไป ท่องป่าขึ้นเขาชมวัดไกลสุดตา สายลมพัดกลิ่น
ตอนนี้ผมพาทุกคนมาที่สันเขื่อนของอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคยนะครับ
พา
มาชมบรรยากาศที่สวยงามของอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคย อากาศของภูเขายังสวยงามเหมือนเดิมนะครับ
ไอดินซอยหกช่องเล็กแต่ใจใหญ่
เดี๋ยวชมวิวบรรยากาศกันนะครับ
เก็บเรื่องราวดีๆจากทางไกล ทุกคลิปมีรอยยิ้ม มีความหมาย พาเธอไป สัมผัสเมืองไทยด้วยหัวใจ Idinsoi6 เที่ยวด้วยกันนะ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  Idinsoi6 พาออกไป ท่องป่าขึ้นเขาชมวัดไกลสุดตา สายลมพัดกลิ่น ธรรมชาติพา พาใจเราลอยไปกับวิวสวยๆ Idinsoi6 ช่องเล็กแต่ใจใหญ่ เก็บเรื่องราวดีๆจากทางไกล ทุกคลิปมีรอยยิ้ม มีความหมาย พาเธอไป สัมผัสเมืองไทยด้วยหัวใจ Idinsoi6 เที่ยวด้วยกันนะ Idinsoi6 เที่ยวด้วยกันนะ
นี่ก็คือบรรยากาศยามเย็นของอ่างเก็บน้ำห้วยท่าเคยนะครับ ก็จะมีนักท่องเที่ยวหนามากขึ้นนะครับ ก็คือเขาจะมาถ่ายรูปกันแสงตอนเย็นนะครับทุกคน ลมก็เย็นขึ้นหลังนั้นเริ่มมีลมแล้ว แต่ว่าก็ไม่ได้แรงเท่าหน้าหนาวที่เราเคยมาแล้ว
Idinsoi หก พาออกไป ท่องป่าขึ้นเขา ชุมวัดไกลสุดตา สายลมพัดกลิ่นธรรมชาติพาพาใจเราลอยไป กับวิวสวย
ก็จะเป็น มีภูเขาด้วยนะครับ มีบัวด้วย
ๆว้า ดินซอยหกช่องเล็กแต่ใจ
สุดยอดมากครับ สดชื่นครับน้ำ
ใหญ่เก็บเรื่องราวดีๆจากทางไกลทุกคลิปมีรอยยิ้ม
เย็นสบายมากครับ นี่ครับเป็นอีกจุดหนึ่งนะครับ
มีความหมายพาเธอไป สมันเมืองไทยด้วยหัวใจ ไอบินซอยหก เที่ยวด้วยกันนะ